เมื่อสมัยประเทศไทยของเรานะครับ มีรถไฟเกิดขึ้นครั้งแรก ทุกคนในประเทศไทยที่ตื่นเต้นกันมากนะครับ โดยมีการเรียกเป็นสองอย่าง บางคนเรียกว่าม้าเหล็ก บางคนก็เรียกว่ารถไฟ ก็สามีภรรยาคู่หนึ่งก็เหมือนกันนะก็ตื่นเต้น เพราะเห็นว่าโครงสร้างทั้งหมดเนี่ยมันเป็นเหล็กแล้วก็ยาวด้วย ก็เลยอยากจะทดสอบนั่งรถไฟลองดู ก็เลยชวนกันไปว่าไปเที่ยวที่ไหนสักแห่งหนึ่ง แล้วก็นั่งรถไฟกลับเหมือนเดิม พอไปถึงสถานีรถไฟซื้อตั๋วเสร็จ แล้วมายืนดูรถไฟอยู่แป๊บหนึ่ง ภรรยาก็เลยถามสามีว่าคุณคิดยังไง สามีก็เลยตอบว่า ผมว่ามันไม่มีทางที่จะเคลื่อนที่ได้ แล้วทั้งสองก็เลยขึ้นไปบนรถไฟ พอถึงเวลาที่รถไฟออก รถไฟก็เคลื่อนออกจากสถานี วิ่งไปช้าๆก่อนแล้วก็เร็วขึ้นเร็วขึ้น จนสามีภรรยาคู่นี้หายตกตะลึง ภรรยาก็เลยถามสามีขึ้นมาใหม่ว่า คุณคิดอย่างไร สามีก็เลยตอบว่า ผมว่ามันไม่มีทางที่จะหยุดได้ <laughs> ท่านเห็นไหมครับว่าคำถามเดิมเนี่ยถามสองครั้ง <coughs> ครั้งแรกถามว่าคุณคิดยังไง สามีตอบว่ามันไม่มีทางเคลื่อนที่ได้ ครั้งที่สองถามเหมือนเดิม แต่คำตอบกลับบอกว่าผมว่ามันไม่มีทางที่จะหยุดได้ <coughs> ถ้าพูดถึงหลักการนะครับผมจะพูดหลักการของคำว่าแรงเหวี่ยงเนี่ย แรงเหวี่ยงมันเป็นองค์ประกอบหนึ่งของความสำเร็จ ความสำเร็จเป็นเรื่องของการเริ่มต้นและการลงมือทำและก็คงให้แรงเหวี่ยงนั้นน่ะอยู่กับเราตลอดไป เหมือนกับเด็กหัดขี่จักรยาน พอเด็กเขาขี่จักรยานเป็นแล้วเนี่ยเขาหยุดปั่นเมื่อไหร่เขาก็จะตกจากจักรยานนะครับตราบใดที่เขายังปั่นอยู่เขาก็จะอยู่บนจักรยานของเขาไปเรื่อยๆ ดังนั้นเมื่อท่านมีเป้าหมายไว้แล้วเนี่ยก็อย่าเสียแรงเหวี่ยงนั้น โดยการดึงความสนใจออกไปนะหรือทำให้หมดกำลังใจโดยผู้อื่น หรือโดยสถานการณ์ใดๆทั้งสิ้น อย่าสงสัยเหมือนสองคำถามเดียวแต่คำตอบแตกต่างกัน ท่านจะสูญเสียความเชื่อมั่น และเสียเวลาในการเดินทางเพื่อไปถึงจุดหมายปลายทางของท่านเอง สวัสดีครับ